คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
กราบสวัสดีจ้าก็กลับมาพบกับน้องโซดาอ้าวมายังมายังนะ โอเคกลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วเนาะวันนี้เราก็เหมือนเดิม ก็สลับไปสลับมานะ ก็ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ที่เกมยิงปลาภาคสี่เหมือนเดิมนะกิจกรรมก็ยังมีอยู่นะก็คืออีเวนต์เอ่อไข่มหัศจรรย์ของเรานี่แหละพี่ๆอืม เข้ามาก็เจอด่านมังกรแดงเลยเหรอท่านผู้ชม โอ้ว่าจะใส่ bet ร้อยนะตอนแรกนะ ว่าจะใส่ bet ร้อยนะแต่ว่าพอมาเจอด่านนี้ก็ขอ soft ก่อนก็แล้วกันนะ soft power ก่อนก็แล้วกันนะก็ขอใส่แบบไปอ่า bet ห้าสิบก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ มา เราก็ ย่อมเยาไปก่อนนะ ตอนแรกว่าจะโอ้โหถ้าไม่เจอด่านนี้ก็น่าจะได้ใส่ bet หนักๆอยู่นะแต่ว่า bet นี้เราก็ ไม่ได้บอกว่าแบบว่านะนะมันค่อนข้างที่จะ เอ่อจ่ายยากนิดนึงเนาะจากอ่า อ่าที่เราเล่นมานะเราก็แบบว่า save ตัวเองไว้ก่อนดีกว่านะพี่ อย่าไปวู่วามอะไรขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวมันจะ ไม่รอดนะอยู่ไม่รอดนะจ๊ะพี่จ้า ไป ไปเรื่อยๆจากช่วงนี้ ก็สะสมจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันเนาะ สำหรับในช่วงนี้ ก็ตาม ตามไอ้สีเลย นะแต่ละสีก็อ่า เอ่อเครดิตไม่เท่ากันเนาะเวลามันจ่ายมาก็ แต่ว่ายังไม่เคยได้สีอื่นเลยนอกจากสีทองแดง ถ้าเป็นสีทองแดงจะ ห้าพัน เครดิตนะพี่อุ้ย เราได้มังกรแดงพี่พี่จ๋ามาดูกันว่าจะเต็มหลอดหรือเปล่า อือหือไม่เต็มหลอด ไม่เต็มหลอดก็ไม่เป็นไรยังดีนะบวกมา เก้าพันห้าร้อย นะ เก้าพันห้าร้อย เครดิตนะจ๊ะพี่พี่ ก็โออยู่อะไรอยู่นะเออโอ้โหตอนนี้ขึ้นมาแสนเก้าเครดิตแล้ว อุ้ย มีกำไรเฉยนะเราเราไม่ได้หวังเลยนะกระดาษนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะ อัตราจ่ายเขาค่อนข้างแข็งนิดหนึ่งนะ แข็งเลยแหละไม่มีแต่ แข็งโป๊ก มา ชมกันต่อจ้ะ อือหือเปลี่ยนด่านนะ เปลี่ยนด่านแล้วนะ มาดูกันว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรเนาะ เราก็อยู่กันยาวๆไปก่อนนะช่วงนี้ อย่าบอกนะว่าเป็น มังกรอีก เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบรกขึ้นก็แล้วกันเนาะ บอกแล้วว่ามันต้องมี ต้องปรับขึ้นอยู่แล้ว ไม่ปรับขึ้นไม่ได้หรอก อืม เราตั้งใจว่าจะมาใส่เวท ขั้นต่ำต้องร้อยนะ แต่ว่า โอ้โห เมื่อกี้มังกรแดง รอบนี้มังกรเขียว จะบัฟภายในวันนะพี่ อืม ชีวิตนี้มีแต่มังกร มังกร สบาย ชุบแรง ไม่เป็นไร อ่ะ สู้ต่อไป มาดูซิว่า ใช่ไหม อ๋อ ทำไมเงียบจังอะ เบ็ดร้อยห้าสิบเรา คือเงียบใช่เนาะนะ เอ้ย เอ้ย ใคร โอ้โห นี่ มาแล้ว เริ่มมาแล้วนะ ดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมาน จะแหกหมานหรือเปล่า ไว้ บวกมา หนึ่งหมื่นหกพันเครดิตจ้า เลิศๆเลยจ้า จัดไปจัดไปจ้า <laughs> ก็ มาดูกันนะ เฮ้ย ใคร ต้องเป็นของเราปะ เอ้ย เราอีกแล้วจ้าพี่พี่ เป็นของน้องโซลาอีกแล้วนะ เออ แบบนี้หน่อยมันค่อยน่าวัดค่อยเหวี่ยงหน่อย โอ้โห รอบที่แล้วนะ มังกรแดงจ่ายไปแค่รอบเดียวนะ เออ มันก็ ยังไงยังไงอยู่นะ อย่างน้อยๆต้องแบบสองสามรอบปะ เออ มาจ่ายอะไรรอบเดียวอะจ้าพี่จ้า มา ลุยต่อจ้ะ จัดไป นี่ นี่ โอ้โห นึกว่าเป็นของเรา อืม ยังไงก็ของเราแน่ๆนะ คิด คิดเองเองนะ ไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้ อืม คิดเองเอเอง แต่ไม่ใช่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ไม่เป็นไร ยังดีนะ เราได้ปลาสีทอง โอ้โห ปลาสีทองก็บวกเยอะนะ บวกไปสองหมื่นเอ็ดอะ เออ สุดอะ อย่าทำเป็นเล่นนะคะ ไม่เล่นนะคะคุณอาค่ะ ปลาสีทองก็บวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม <coughs> มังกรแล้ว มังกรนี่ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้คืออยากดูมากนะว่า ระหว่างจิ๊กซอว์สีทองกับสีเงินอะ ถ้ามันได้แบบว่าได้ครบ แล้วนะ มันจะจ่าย มันจะจ่ายเครดิตเท่าไหร่นะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปน้องโซดาไม่เคยได้เลยนะ ส่วนมากได้แต่สีทองแดงนะ บวก มันจะเพิ่มให้แค่แบบ ห้าพัน เครดิตนะ ประมาณนี้เลย ก็ถ้าสะสมจิ๊กซอว์ถึงเก้านะ ถึงเก้าแบบว่า ไม่ได้ ไม่ใช่เก้าตัวนะพี่ ไม่รู้ว่าเขานับแบบไหนนะ นี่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  <coughs> มาแล้วมา <coughs> โอ้ยเขือเถอะคาคอ มาแล้วนะพี่พี่ มาแล้วนี่ ฟรีๆเลยนะ แบบฟรีๆเลยนะ อืม แบบ แจกจ่ายแบบฟรีๆเลยนะ ห้าพัน เครดิตพี่ๆ เออ ไม่มีที่ไหนเวอร์วังอลังการขนาดนี้แล้วนะ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะ กิจกรรมดีๆ กิจกรรมใหม่ๆแล้วมาเรื่อยๆนะ สำหรับยิงปลาภาคสี่นะ หรือค่ายเกม WAMA ของเรานะพี่ๆ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะ ก็มีหลากหลายเกมให้ ให้เรียกชมเรียกเล่นกันนะ ก็ เข้ามาทักทายกันได้นะ ถึงไม่เล่นก็ถ้าใครอยากร่วมทำกิจกรรมก็ทักหาน้องโซดาส่วนตัวได้นะจ๊ะ โอเคจ้ะ เปลี่ยนด่านไปที่เรียบร้อยนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะ วันนี้นะ ก็ถ้าใครชอบอย่างนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะ ไว้เป็นกำลังใจน้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า